สวัสดีค่ะแจ็คเกอรีนเองค่ะ วันนี้นะคะมาตรวจแพ็กเกจ SignatureVital กับ W9 Wellness Center โรงพยาบาลพระราม 9 สุดยอด เอาจริงๆ คือเราก็ตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว ออฟฟิศใหญ่ๆเขาก็จะตรวจ แล้วก็ส่วนตัวก็ไปหาคุณหมออยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาที่ W9 Wellness Center นะคะ ปรากฏว่าได้คุยกับคุณหมอแล้ว เราเพิ่งรู้นะคะว่าจริงๆอ่ะร่างกายทั้งหมดทั้งมวลของเราเนี่ยเราใช้หนักแค่ไหน คือถ้าไปตรวจที่อื่นเนี่ยค่ะเราก็จะได้แค่ค่าผลที่บอกว่ามาตรฐานโอเคปลอดภัย แต่ว่าที่เนี่ยเขาจะลงลึกไปว่าไอ้ที่ว่าโอเคปลอดภัยเปรียบเทียบกับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันค่ามันลดลง แล้วจุดไหนที่เราต้องเสริมบ้าง แล้วมันจะมีข้อมูลที่แบบโอ้โหฟังแล้วแบบนึกว่าดูดวงอยู่อะค่ะ เหมือนเขารู้หมดเลยว่าแบบคุณกินอันนี้เยอะใช่ไหม หรืออย่างเช่นแบบว่าเรื่องร่างกายยกตัวอย่างเช่น คือการตรวจร่างกายค่ะว่ามีแบบเขาเรียกอะไรสารพิษ เรามีวัตถุหนักอะไรที่อยู่กับร่างกายเราบ้าง ปรากฏว่าผลออกมามันมีอันนึงอลูมิเนียมสันนิษฐานกันนะคะว่าอาจจะมาจากสีผม เพราะว่าเป็นคนทำสีผมตลอด คือในสีผมที่เราทาค่ะที่เราทำย้อมอะไรใดๆก็ตามแต่มันมีอลูมิเนียม นั่นแปลว่ามันเป็นเหตุและผลร่างกายของเราอ่ะที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ค่ะ คือมันผ่านอะไรมาก็ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าที่นี่แหละค่ะ W9 Wellness Center เนี่ยคือจะชี้แจงแล้วก็จะบอกเราแล้วก็จะซ่อมแซมนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรารู้ค่าเราเสร็จปุ๊บเขาก็จะบอกว่าเราจะต้องดูแลตัวเองยังไง จะต้องกินอะไร จะต้องเลือกอะไรให้เหมาะสมกับร่างกายของเราในช่วงอายุนั้นด้วย สำหรับขั้นตอนในการมาตรวจที่W9 Wellness Center นะคะ ก็ครั้งแรกที่มานะคะ ก็มีการตรวจโอลิโกสแกนค่ะ ตรวจสารหนักนะคะ พวกสารหนักๆสารที่มันอยู่ติดกับร่างกายของเรานะคะ ก็สามารถที่จะแบบว่าจับเนาะง่ายๆเลย แล้วผลก็จะออกมาทันทีเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการเจาะเลือดค่ะ แล้วก็มีการวัด BIA ค่ะ ก็คือเอาผลเลือดของเราเนี่ยแหละค่ะ ก็จะละเอียดมากจะรู้หมดเลย ตับไตไส้พุงระดับฮอร์โมนต่อมหมวกไตผลวิทยาศาสตร์เหล่านี้ค่ะ มันสามารถบอกได้เลยชี้ชัดจากเลือดเราเนี่ยแหละค่ะ ว่าเราแบบการใช้ชีวิตของเราที่ผ่านมาเนี่ยมันโอเคหรือเปล่า ค่ะสำหรับการที่ได้มาตรวจร่างกายที่ W9 Wellness Center โรงพยาบาลพระราม 9 นะคะ บอกเลยว่าเป็นการเปิดประสบการณ์มาก แล้วก็เหมาะจริง ๆนะคะสำหรับคนยุคนี้ ยุคที่เราต้องใช้ร่างกายในการทำมาหากิน ใช้ร่างกายในการลุยทุกอย่าง เพราะว่าเอาพูดตรงๆนะคะมลภาวะมันเยอะมากจริง ๆ แล้วเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะว่าการใช้ชีวิตของเรา การก้าวเดินออกจากบ้าน หรือการนอนหลับของเราเนี่ยมันเพียงพอมันมีคุณภาพ พอหรือเปล่าที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้าใครมีความกังวลใจหรืออยากจะ check up ร่างกายนะคะว่าไอ้ที่อยู่ทุกวันนี้มันโอเคหรือเปล่า ลองมาปรึกษาคุณหมอที่นี่ได้นะคะ W9 Wellness Center โรงพยาบาลพระราม 9 คุณหมอใจดีมากนะคะ ชวนเมาส์ก่อนก็ได้ค่ะ